กับบรรยากาศตอนเช้าๆครับเอาจักรยานออกมาปั่น เอ้เมื่อกี้ตอนเรามาเราก็ไปทางนี้แล้วใช่ป่ะ
เออ อันนี้คือกลับมาลงไปก่อนเลยลงไปขึ้นเรา
สบายใช่ป่ะ เฮ้ยระวัง อะไร
เห็นภูเขาข้างหลังด้วยอ่ะ
ไหน